สะออนปลาเด้พี่น้องสับปะลายแท้
โอ้กา ฟิวฟิว
<laughs> ว้าน้ำใกล้สิแห้งแล้วพี่น้องโอ้ยปลาปลาหลายเลย
ไป ไป
มองในปลานะพี่น้องว้า
จับแบบไหนวะบอกมันจังอยู่มือนะเฮ้ยจับปลายังไงให้มันอยู่มือ
จะ จับเหมือนอมราน่ะจับเหมือนปอบหยิบอ่ะ
จับยังไง
กลางมือเห็ดค่ะ
เดี๋ยวเราให้เราดิวะ
เอออยู่เซย
ใช้กูสิลอง
มือมันน่ะตั้งแม่นเด้อจับปลาไหลก็อยู่
บ่อยู่สู มันลุย
จับปลามือเดียว
จับปลาสองมือแล้วจับปลาสองมือใช่ไหม
ใช่ต้องจับปลาสองมือ
หาดิ
มาอยู่
<laughs> โอ้ยปลาโอ้ยมีแต่ตัวงามๆเนี่ยพี่น้องสะออนปลา
มันมันนะป่านะ
แม่นว้าย ไปตามสวิงมาตักเอาตักเอาเท่านั้นเฮ้ยนะ
กินทอดกระสอบ แม่นพามิงคือบอกไปหาอัศวิน อีหยัง บ่ได้คิดแตกนะ
<laughs> ปลาดักตื้นจับมาได้เอาสิต้องสู้อำมาลาไม่ได้นะจ๊ะ
เอาเฮ้ยประเทศค่อยๆมาได้มันมาความรุนแรง
<laughs> บอ
มันค่อยได้
สะออนป่าเลยเฮ้ย แซ่อยู่ป่าน
ไม่ได้ทำไม
ว้าเป็นตาอยากตักก็เถอะเฮ้ย โพดโพว่าป่า <laughs> ดังนั้นน่ะเจอเปล่า ว้า โพดโพเฮ้ย
นี่มาพี่
ว้าตกตกตกเฮ้ย ตกตกเฮ้ยตก ว้า
ปลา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  เป็นนักพายเด้อวันนี้บ่ลงน้ำนะ
เจซี
ว้าป่า
โอ้ ยถ้าเอากระเทยมาลงป่านี่
<laughs>
เอ้า ป่าอะไรคือมาเข้ามือป่ะ พอแล้วมันจะง่าย
เฮ้ยปลาคอมีเกล็ดหรือปลาคอบ่มีเกล็ด
ปลาคอตาเลียวโอ้ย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  หยุดไข่ปลาคอคือมาไข่ใหญ่แท้ ปลาคอตัวแม่ก็มีไข่เออตัวแม่น่าจะมีไข่ เนาะ
มากระถึกแล้วหามือ
ทำพ่อเนาะ ปลากำลังไข่ ไข่ใกล้ๆจะช่องหน่อย
บ่วิ่งที่ปล่อยปลาคอลงไปพี่น้อง
โอ้ยปลาคอกับปลาคอกลางปลาบะมิ่งหนัก
อ๋อปลา
ปลาข้อกี่กัก เออ
อ่ะสรุปมาเนี่ยจะไม่ได้กินปลาแม่นบ่
กินนะกินได้แต่ว่าไม่ได้อะไรว่าให้เอาเมื่อ
เอาเมื่อ
เออเอาแต่กินอยู่ในนี่เออพอจะไปเซ็นดอง
ให้กินมากินมาแล้วก็ย่าอันนี้ไปถือกระสอบมาผมว่า ก็ได้กูเห็นถือแล้วกูเห็นมาก่อน
<laughs>
พูดเครื่องทั้งหมดเลยเอามากินเลย
เอาได้เอาได้ทางแล้วไปกิน
เออ
ย่างน้ำก้อยน้ำขั้นบักนาวน้ำอ่ะเห็ดเจียวแซ่บ
เก็บเอาแบบนี้
บ่ตายนะได้อย่ามาลามันทิ้งปังลงนั่น
<laughs>
มันจะให้มันตาย
ๆมันญาติบ่ได้กินเลย
มันจะปล่อยใส่น้องบ่ได้
มันปื้อกระสอบ
มันจะปล่อยใส่น้องบ่ได้
ใจดำปันนั่นเจ้าของน่ะ ฉันเตรียมมาเรียบร้อย
ไม่ต้องห่วงเจ๊
บ่ต้องย่านบ่ได้กิน
บ่าวมิงเพนสิจัดเต็มที่อยู่เสือข้อขาดกระซิบลังพุ่น
โอ้ยสิได้อยู่กินน้ำบ่เนาะ
กินจนหลับกับบอดพอแล้ว บ่าวมิงเรียกทั้งที แม่น
ย่านบ่ได้กิน
มึงอย่าจับแหงลายนะ
<laughs>
อันม่านคุบนี่จะคือในคลิปเขาที่มันลากใส่ไป
ตอนแรกอะคืออีปอบยิบอยู่บัดเด็กๆมาแล้วคือกระสือ
เบิ่งคักแล้วนึกว่าย้ายยิบเสียดอก
นั่นแหละยังว่าอยู่
นี่นี่นี่คางอันนี้ปุ๊บปุ๊บนี่นะ
ใกล้จะได้ถอดแล้วแหละหัวกันเลย
แล้วยมสุดเท้า
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเห็นนักเฮ็ดเจ๊เนาะ
แล้วก็ยาทำนี่กัน ง่ายจากนี้
เนี่ยนะ
บ้านเบิดง่ายเด้อจากนั้นมันก็ขึ้นมาอีก มันลงขี้ตม
โดนอีกน้อย
มีเวลาแล้ว
จากนั้นมันก็ดิ้นขึ้นมาเด้อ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 
เออยังเสียนบอลไทยเนี่ย
พี่น้องเจ้าค่ะ โอ้ย
บอลวิ่งอยู่นานนั่นนะ
จะไม่นั่นตายเบิดทะเล
อันนี้นี่นี่นี่มัน
เฮ้ยมึงสิกินเบิดบ่เออ
จะไม่นั่นตายเบิดดิ พี่น้องเจ้าค่ะมาจากนี่กับศิลปลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้าค่ะ
อย่าบ่ต้องย่านบ่ได้กินเต็มทั้งอยู่นี่
แต่เอามาลาย
คันมักจำกว่านนจันทร์
ปลา อ๋อมันปลาจันจันมันจำแซ่บบ่
เนาะ
อันนี้บ่ตัวยาวๆเนี่ยบ่
เสียบ เออตัวนั้นแหละ
นี่พี่น้อง
ตรงนี้
ปลาน่ะพอดีก้อยพอดีจำโอ้ปลา
มักปลายัง มักปลานวลจันทร์บ่คือปลายัง
ขันย่างกินนี่เสียปลาได้ต้องก้อย
คน คนนั้นกินจำเนี่ยต้องปลานวลจันทร์มันยังดอก
ซอยซอยละขั้นขั้นบักนาวจิ้มน้ำจิ้มเฮ้ย สอดป่าโพดโพ
เอาเขา ทานกันกินแล้ว
ลงมาอยู่
กำลังแบ่งปลากันอยู่พี่น้อง
มีมีไม้อยู่เลยเจ๊อยู่
มีไม้ร้องเพลงพ่อผู้ สิไล่สดบ่ เป็นได้สภาพหลังจาก
แม่น
จับป่า
ฮะสภาพฉันเหรอ ฮะ ฉันเกิดจากต้มก็เหมือนต้มเหมือนอยู่ดีค่ะ
นางน้ำมืออาชีพครับจับปลากับมือเดียวก็จับได้หมู่ละเล่นแตกตื่น
แม่น ถ้าเพิ่นจับก็จะ อะไรจ้องอย่างนี้แล้วนี่เอาอยู่ ยับป่า มันจะบ่ได้ดอกป่าตัวนี้นะ
ปลาตัวนี้จับไปได้เพิ่นว่า
ต้องเอาแหน่ถือ
มัน <laughs> เกือบว่าสับเกือบว่าสับลัก
ต้องเอาแหน่ ต้องเอาแหน่ถือนี่
มามามา
ป่าหมุดอยู่ตก
บ่ต้องไปแป๊บนึงจะไป
บ่
ต้องเอาแหน่
หาบ่พ่อบ่เฮ้ย
มึงอยู่ไหนเจ้า
ปลาคอตายแดดบ่ปลาคอน้อยนะปลาคอกั้งนะปลาคอตายแดดนะ
เนาะ ตายแดดตายตกนะ
แม่น
มาดิบ่เลย
ได้จอกได้แหละ
กูนะกินเครื่อง
เดี๋ยวนั่งกินนี่ก่อนจะกันนะ
ไปกินอยู่เที่ยงแล้วบรรยากาศสิ่งดี
กินยัง
เราลงยาวเท่านั้นเบิ่งเลยบ่เนาะ
โอ้คือตัวใหญ่เด้อผู้
เฮ้ยเอาเอาเอาสายฉากโทรศัพท์กับอัน
สะออนปลาเนาะ
ขากล่องลงมาให้แน่กับเสือลงมาให้เด้อ
บัดอันสิเมื่อเด้อ
ปลา
ไม่ได้แบ่งไปเลย
อย่าลืมเด้อคันมักนาวจ้ำแจ่วเฮ็ดแจ่วแซ่บๆได้ มีวาซาบิแห่งเลิศแล้ว ยังบ่ทันเบิดเถื่อนมันยังสิขึ้นอีกอยู่ปลาน่ะมาลำอีกก็ได้เป็นขู่ผมบ่ได้นะ
ปลาดุกยังบ่ทันเห็นลงมาแรงออกมา
ป้าว่าให้บอกสิบเอ็ด
บ่
ปลาดุกมันออกกลางคืน ตะเวนตกดินมันออก
ปัก ปักสิบเอ็ดคืออีหยัง
หมา
บ่ย่างเลยเนาะ สะออนปลาเลยหัวมันยังลอยแถวแซวอยู่
เอ้ยเห็นมันเขาว่า
มันเอาบ่เบิด
ห้านขายอาหารสิบเอ็ดหาเอ็ดเก้าเอ็ดห้านอาหารยังวะ
อยู่แต่
<laughs> สิบ
เนี่ยแต่ถ้าแขกเขาบอกอ่ะ
อ่ะก็ ก็แกสิบเอ็ดหาเอ็ดเก้าเอ็ดบ่
ห่านยังว่าสิบเอ็ดหาเอ็ด
ไปได้อ้ายเมื่อยบ่อ้าย เมื่อยอยู่บ่อ้าย
ขายอาหารมา
อ้ายเด้อล่ะ
ใช่จ้ะ
แล้วอะไรเอาเดียว
กระเจ้าและอ้าย
โอ้ย
เออ
ตัวใหญ่เป็นตาจับ
แม่นบอ
เออไอไอซีไอสอนบ่ได้มา
เนี่ยตะพล
ทุน
อืม ไอสอนไปใส่เฮ้ย
ไอ้สอนอยากผัวโอ้ย
เอออยากมีอยากอยากผัว
เรา เราเรามีเวียก
เออเรามีเวียกบ่
เราบอกว่าเวียกอย่างจะด่าไป อ่ะจะจับขาตับแตกนะ
<laughs>
อันนี้นางว่าบลีนะคะ
ถ้าพูดแล้วก็คุดกบคุดเขียดจะเสียเนาะสะอ่อน
เจ้าครับคกขาย
ม่วนเลยคุดกบ
เฮ้ยสด
บางคนเป็นคนได้ตั้งหลายโลได้อยู่บ้านนะ
เอ้า ถ้าเจ้าไปขายตลาดบ้านคุณ
โลละโลเขาเห็ดเป็นถุงขายเนาะ
ถุงอะไร
เอาสิไลสดอันเฟซบ่ แรงแจกเสือให้
ถุงละห้าสิบบาท
ลูกค้า
ไปห้าสิเกิดไปกินอยู่เตียงบอกมันนี่
โลก็โลละร้อย
มาเบิ่งเจ๊อำมาลาเบี้ยงป่ามานี่
ไปนั่งเบิ่งบรรยากาศอยู่เที่ยง
เพิ่นเป็นคนเพลงเองเลย
สิแบ่งกันสิไปกินน้ำกันดีแล้วหรือเอาเวลาเอาเมื่อเบิดบ่
เออ
อยาก
เอาเมื่อเบิดทางบอก
อัน
นี่เป็นกระถางอยู่เลย
อันข่อยก็เอามาล่าเสียงไปแปลกแม่งกัน
เอามาลากก็ได้ตัวน้อย
<laughs>
ไม่หามาล่าตัวใหญ่เชือกบ่
ฉันเลยทากินก้อยอยู่
โอ้ย
ตายแล้วบาน
บัดเอาไว้ให้หมู่บัดมีแต่ตัวน้อยๆตายซ้ำ
แน่แน่น้อยนึง ใหญ่ไปเราไปเชื่องไว้
<laughs>
บ่ได้พอมี
มันเชื่องมันเชื่องไว้ในพวกจินนั่นตัวนึง
บ่เป็นยิก
มีไข่มันเอา
ยิก
สองเบย
ไข่ โอ้ยจูเยอะแล้วเด้อ
ปลาดุปลาดุ ก็
ไอ้เละยังเห็นเห็นมกมามามาล่ามือนะ
เออเลขอย่างเลขอย่างเฮ้ย
เออ
ตีดู
เต่าบ่แม่นเว้ย
เลขลิง <laughs> เลขลิงเฮ้ย
ลิงยังเป็น
<laughs> เลขลิง
เฮ้ยมันเรือกางเกงในออกมามันออกมาคนละข้าง
<laughs>
อันเยือง
บ่ มึงเห็นปานนั่นตีมึงคือมาเจาะเลิกแท้มึงใส่กล้องซูมบ่
โอ้ยมันงะ
มันง่ายเบิ่ง
นี่งักอยู่ในนี่นั่นเด้
พอดีเขา
<laughs>
แม่กามันต้องเปิดคืนนี่เพราะว่า
ถ่ายพอดี
งะพร้อม
อ๋อ
ปะบ่เรือมองมองเตย
ไม่ว่ามดลูกลงมากองโฮม
<laughs>
ฉันเพราะมันเที่ยวอยู่ เห็นยังกับประเจิดประเจิดเลยเนาะ
พูดพูหลาย
ฉันน่ะบ่อยากให้หมูเผาผัดเห็ดให้หมูเห็นนี่เด้
เฮ็ดจับ
อยากอยู่ว่าป่านี่ว้าย
อยากกันแล้วก็สิไปก้อยไปซอยอยู่
ฉันแจกบุเธอทุละสองสามบ้าบ่ ฉันบ่ได้ยอมให้ฉันจะถ่ายคลิปรถนะนี่นะเออ
เป็นหลักฐานเลย
เออ เป็นหลักฐานโหลดมามามา
เออ
แอบกระสอบ เออ
กระสอบ
อย่านะ ถ่ายคลิปรถ
ล่าสุดถามหากระสอบแล้ว
อย่าบอกนะแบ่งกันบ่ลงโตดง่ายกูโต๊ะได้
ตีเดียวเลย ไป
ไปงม
งมเอาอีกเรือบักเลลายหนึ่งเพิ่นบ่เอาแล้ว
ไปงมเพิ่มกูล่างเลยเฮ้ย
เป็ดผมเพิ่นบ่เอาแล้วบักเลลายหัวสุรุสุเรศอยู่
นี่
เออเพิ่นปะแล้วเขาก็เป็นงมเอาเพิ่นก็บ่ว่าดอก เออ มันบ่ได้หน่อยได้หัวมันยังยังเห็นขี้เห็นหลังมันอยู่
มันก็บ่แน่เฮ้ย ปะเท่าป่าเมื่อปฏิบัติให้เฮานะ เด้ผู้เจ้าอยู่ทางหลังนะ
บ่ว่าเฮาเพิ่นปะแล้วเพิ่นว่า
ผู้เจ้าอยู่
พอแล้วงมเอารถบัดนี้เพิ่นว่าคันบ่งมกายบักสิบเอ็ดสิมากินแมลงนั่น
แค่ว่ากระสอบน้อยๆบ่พูน
กันใจอยู่จักจ้องตัว
ได้ให้สองตัว
โพดโพดโพ โพด
แบกเมื่อคือบักขานี่
บักเรือลงไป
แบก
นั่น
อันนี้
ขาเมื่อนี่
ยังลายอยู่ป่านั่น
ลงไป
เอาอีกวะ
ถ้าบ่ลงฉันบอกโคบอีกจักเทื่อนะ
อ้าวอ้าว
โอ้
โอ้ยอย่าโยน
แล้วบ่ต้องมาหาฉันลงไป
เฮ้ยหับไปเฮ้ย
งม
เฮ้ยเกียมหับเกียมหับ
พกชิ้นพกชิ้น
เฮ้ยกดกบมึงบจุกบ่เฮ้ย
เอาไม่ไม่ได้นะ
กดกบสิบจุกเอาปากบ่แล้วพกสิน โพดโพดโพ
มันทางของมึงเลยนะ กำลังได้แห้งนัว
มันยังหลายอยู่ในป่าเนี่ยเนาะ
เอาไปเอาที่ทุกที่อะไรนะ เอา
พอได้ค่ะ
คือว่ามือนางแม่นก็ได้ โอ้พี่น้องก็สักกสิรพัฒน์จัดเลยว่าเขาก็จะขึ้นเทิงแล้วแหละพี่น้องแต่ฟ้าเหลือหลายอยู่เอาพอเบิร์ดมันอยู่ในตุ่ม ฝากบรรยากาศไว้สนิทละจ้า เอามีความสุขแล้วบัดนี้
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน ส่วนเจ้าจะเข็ดนาแจ้งก็เฮ็ดไปโล
เอาเอาเจ๊มาช่วยข่อยวะ
อาสิบ่มาเกี่ยวข้าวซอยบ่
เอ้ยจะอ่อนแล้วรู้ละลอย
<laughs>
ใช่แล้วแค่นี้เราไปตั้งเจ้าขา
โลละร้อย